กัจฉปชาดก ว่าด้วยเต่า พระไตรปิฎก อรรถกถากัจฉปชาดก พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภผู้รอดจากอหิวาตกโรคคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า ชนิตังเมภวิตังเมดังนี้ มีเรื่องเล่าว่าที่กรุงสาวัตถี ได้เกิดอหิวาตกโรคขึ้น ในตระกูลหนึ่ง มารดาบิดาจึงบอกแก่บุตรว่า ลูกเจ้าอย่าอยู่ในเรือนนี้เลย จงพังฝาหนีไป เสียในที่ใดที่หนึ่ง รักษาชีวิตไว้ภายหลัง แล้วค่อยกลับมาขุดทรัพย์ ซึ่งฝังไว้มีอยู่ในที่นี้ แล้วเก็บทรัพย์ไว้เลี้ยงชีพ ให้เป็นสุขเถิด บุตรรับคำของมารดาบิดาแล้ว พังฝาหนีไป เมื่อโรคของตนหายดีแล้ว จึงกลับมาขุดเอาทรัพย์ ที่ฝังไว้ อยู่ครองเรือนอย่างมีความสุข วันหนึ่ง เขาให้คนถือเนยใส และน้ำมัน ผ้า เครื่องนุ่งห่มเป็นต้น ไปวิหารเชตวัน ถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่ง พระศาสดา ทรงทำปฏิสันถานกับเขาแล้ว ตรัสถามว่า ได้ยินว่า อหิวาตกโรคเกิดขึ้นในเรือนของท่าน ท่านทำอย่างไร จึงรอดมาได้ เขาได้กราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนอุบาสก แม้แต่ก่อนชนเหล่าใด เมื่อเกิดภัยขึ้น ทำความอาลัยในที่อยู่ของตน ไม่ยอมไปอยู่ที่อื่น ชนเหล่านั้น ถึงสิ้นชีวิต แต่ชนเหล่าใด ไม่ทำความอาลัย ไปอยู่เสียที่อื่น ชนเหล่านั้นรอดชีวิตแล้ว ทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพมทัต เสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ อุบัติในตระกูลช่างหม้อ ใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทำการปั้นหม้อเลี้ยงบุตรภรรยา ในครั้งนั้น ใกล้กรุงพาราณสี ได้มีสระใหญ่ต่อเนื่องเป็นอันเดียวกัน กับแม่น้ำใหญ่ สระนั้น มีน้ำไหลถึงกันกับแม่น้ำ ในคราวน้ำมาก เมื่อน้ำน้อยก็แยกกัน ปลาและเต่าย่อมรู้ว่า ปีนี้ฝนตก ปีนี้ฝนแล้ง ครั้นต่อมา ปลาและเต่าที่เกิดในสระนั้น รู้ว่า ในปีนี้ฝนจะแล้ง ครั้นถึงเวลาน้ำไหล ต่อเนื่องกันเป็นอันเดียว จึงพากันออกจากสระ ไปสู่แม่น้ำ แต่เต่าตัวหนึ่งไม่ยอมไป ด้วยคิดเสียว่า นี่เป็นที่เกิดของเรา เป็นที่เติบโตของเรา เป็นที่ที่พ่อแม่ของเรา เคยอยู่ เราไม่อาจจะละที่นี้ไปได้ ครั้นถึงคราวหน้าแล้ง น้ำแห้งผาก เต่านั้นขุดคุ้ยดิน เข้าไปอยู่ในที่ที่ขนดิน ของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ได้ไปณที่นั้น ด้วยประสงค์ว่า จักเอาดิน จึงเอาจอบใหญ่ขุดดิน สับถูกเต่าแล้ว เอาจอบงัดมันขึ้นมา คลายก้อนดิน ทิ้งกลิ้งอยู่บนบก เต่านั้น ได้รับเวทนา จึงพูดคร่ำครวญว่า เราไม่อาจละที่อยู่ได้ จึงถึงความพินาศอย่างนี้ แล้วได้กล่าวคาถานี้ว่า เราเกิดที่นี่ โตที่นี่ เพราะเหตุนี้ เราจึงได้อาศัยอยู่ที่เปลือกตม เปลือกตม กลับทับถมเราให้ทุลพล ดูก่อนท่านภควา เพราะเหตุนี้ ข้าพเจ้าขอกล่าวกับท่าน ขอท่านจงฟังคำของข้าพเจ้าเถิด บุคคลได้รับความสุขในที่ใด จะเป็นในบ้าน หรือในป่าก็ตาม ที่นั้นเป็นที่เกิด เป็นที่เติบโตของบุรุษ ผู้รู้จักเหตุผล บุคคลพึงเป็นอยู่ได้ในที่ใด ก็พึงไปในที่นั้น ไม่พึงให้ที่อยู่ ฆ่าตนเสีย เต่านั้น เมื่อพูดกับพระโพธิสัตว์อย่างนี้ ก็ตายลง พระโพธิสัตว์ จับเอาเต่าไปแล้ว ให้ชาวบ้านทั้งหมดมาประชุมกัน เมื่อจะสอนมนุษย์ทั้งหลาย จึงกล่าวอย่างนี้ว่า พวกท่านจงดูเต่านี้ ในขณะที่ปลาและเต่าอื่นๆไปสู่แม่น้ำใหญ่ เต่านี้ ไม่อาจตัดความอาลัย ในที่อยู่ของตนได้ ไม่ไปกับสัตว์เหล่านั้น เขาไปนอนยังที่ขนดินของเรา ครั้นเราขนดิน ได้เอาจอบใหญ่สับหลังมัน เวียงมันลงบนบก เหมือนก้อนดิน เต่านี้ จึงเปิดเผยกรรม ที่ตนกระทำคล่ำครวญ ด้วยคาถาสองคาถา แล้วก็ตาย มันทำความอาลัย ในที่อยู่ของตน ถึงแก่ความตาย แม้พวกท่าน ก็อย่าได้เป็นเช่นเต่าตัวนี้ ตั้งแต่นี้ไป พวกท่าน จงอย่ายึดด้วยอำนาจตัณหา ด้วยอำนาจเครื่องอุปโภค และบริโภคว่า รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะของเรา บุตรของเรา ธิดาของเรา ทาสี และทาสเงินทองของเราแท้ สัตว์ผู้เดียวนี้เท่านั้น วนเวียนไปในภพสาม พระโพธิสัตว์ ได้ให้โอวาทแก่มหาชน ด้วยพุทธลีลา ด้วยประการฉะนี้แล้ว โอวาทนั้น แผ่ไปทั่วชมพูทวีป ดำรงอยู่ตลอดเวลา ประมาณ 7,000 ปี มหาชน ตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ ทำบุญมีทานเป็นต้น ทำทางสวรรค์ให้บริบูรณ์ ในคราวสิ้นอายุ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศอริยสัจ ทรงประชุมชาดก เมื่อจบอริยสัจ กุลบุตรนั้น ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล เต่าในครั้งนั้น ได้เป็น อานนท์ในครั้งนี้ ส่วนช่างหม้อ ได้มาเป็น เราตถาคต ชนี้แล